สั่งมาให้รู้ ใบเท่าไหร่เนี่ย น่ารักมาก แล้วจะกินหรือไม่กินให้เลือกกินได้ตามใจฟิลลี่เลย อยากกินหรือไม่กิน
One you might want.
รสชาติมันเหมือนสังขยาเลยค่ะ แต่ว่า <laughs> ไปอาบน้ำ โอ้ my god ดูน้ำอิตาลีนะคะ ดูสิ ใครจะกล้าแปรงฟันก่อน ดูน้ำอิตาลีค่ะ
That's my one now.
ฮะ
Oh no.
Now it's <laughs> ew ใครจะกล้าแปรงฟัน เรามาจากประเทศที่น้ำดื่มได้นะคะ เราดูน้ำตรงนี้นะคะ ต้องไปเอาน้ำดื่มมา แปรงฟัน
Maybe call them to tell them.
ค่ะ No, yeah, we will tell them, but for now I will ดีเราซื้อน้ำดื่มมาเยอะ For now, for brush teeth, you can use this. นี่จะแนะนำครีมกันแดดอันนี้ ดีมากค่ะ บางเบา เนื้อบางเบา แล้วก็ไม่อุดตันรูขุมขนอะคราวที่เราที่กลับไทยเพื่อนที่เมืองไทยแบบฝากซื้อกันเพียบเลยอะแต่เห็นที่เมืองไทยขายเยอะนะ แต่ดูใน Shopee อะราคาคือแบบถูกมากถูกกว่าที่นี่ครึ่งหนึ่งไม่รู้ของจริงหรือเปล่า เพราะที่นี่ก็เกือบแปดร้อยแล้วนะ ที่เมืองไทยมีสี่ร้อยก็มีงง แล้วอันนี้ก็ทาตัวนะคะ คือดีมากใช้ดีมาก Honey, can you put on the back for me, please? No, you can spray on the back. Thank you. โอเค จะได้ถึง Sardinia สักทีแล้วนะคะ เพราะว่ากำลังจะไป beach กันแล้วค่ะ จะได้ฤกษ์ไป beach สักทีนะคะ วุ่นวายอยู่กับน้ำกับเตารีดอยู่ตั้งแต่เมื่อเช้านะคะอาฟิลี่ are you ready?
Yeah!
เราจะไปไหนก่อนคะ
Bobby.
บาร์บี
Let's go party.
ไหน เอาใส่แว่นหรือยังอะแว่นอะ
Oh.
I get her
Hm?
sunglasses.
Ja.
นี่
Müssen wir erstmal am Strand.
Wonderland เป็นสวนสนุกเด็กเล็กๆกันเนาะ เออ เปิดอีกทีบ่ายสามนะคะ อยู่ติดห้อง เราเลยค่ะ
Wir gleich nochmal kommen, Schatzi. Müssen wir erstmal am Strand.
ไป เดี๋ยวค่อยมาไป beach กันก่อนไป
Geht leider nicht anders, ist noch zu.
ไป beach ก่อนค่ะ มันปิดอยู่ค่ะ ไป แดดเปรี้ยงเลยค่ะ นี่ค่ะ ทางไป beach private beach club อือฮะ yeah <laughs> Yeah, it's okay. It's a stair. Yeah, but it's just uh, cover with the sand. โอ้ย ดูสิคนก็ไม่พลุกพล่านนะคะ ดูน้ำค่ะทุกคน น้ำใสมาก Oh my god ดูสิน้ำใสกิ้งเลยอะดูสิ เห็นไหม น้ำใสกิ้งเลย อุ้ยน้ำกำลังดีเลย อุณหภูมิแต่มีสาหร่ายสาหร่ายเถ้าแก่น้อย ว้าว สวยมาก ไอ้เมื่อกี้ลองไปถามอีราคา cabana อันนั้นนะนะที่มันเป็นแบบเตียงนอนนะนะ รู้ไหมคะเท่าไหร่ five five hundred fifty euro นะคะ ต่อวันนะ วันละ ห้าร้อยห้าสิบ ยูโรค่ะ แล้วก็ไม่ได้จะมีแบบว่าแอลกอฮอล์แชมปงแชมเปญอะไรไม่ได้มีให้ด้วยนะ บอกมีให้แต่ fruit fruit plate แล้วก็แล้วก็เอ่อ service จากเขา service อะไรก็ไม่รู้ ฉันจะนั่งอาบแดดอย่างเดียวไม่ต้องไป service พัดวีอะไรไหมห้าร้อยห้าสิบ ยูโรงั้นเราก็มานอนเตียงฟรีค่ะ เพราะว่าเตียงหน้าหาดตรงนี้ฟรีนะคะ <laughs> นอนเตียงฟรีไปค่ะ
And someone really booked it?
Yeah, I don't understand too. Or maybe just uh, for for V I P guests or something. I don't know. Okay. คือเตียงว่างเต็มเลยนะคะ นอนเตียงนี้ก็โอเคนะ สบายดี ไม่ต้อง cabana นะคะ ห้าร้อยห้าสิบ ยูโรเฮ้ย เอาเตียงหน้าหน้านี้ดีกว่า ลิไม่ร้อนเท้าเหรอลูก ร้อนเท้าไหม
Was denn? Brauchst du nicht so laut rufen? Ja? Ja, ja, ich hole hier sind diese Anspielsachen, Schatz. Guck. Komm. Komm mal.
เอ้ยเตียงฟรีก็สบายดี โอ้ยดูสิสีสวยมากเลยอะ แล้วแบบคือมันชิลจริงๆนะ เพราะว่ามันไม่มีคนเยอะ จำได้ไหมที่ไปมายอร์กาคลิปที่แล้ว คนคือแบบว่า แน่นน่ะ คนแน่นมาก แล้วไปไหนก็คือต้องแย่งอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือแบบโอ้สบาย เตียงก็ว่างเยอะแยะ อยากนั่งตรงไหนนั่งไปนะคะ น้ำก็ใส คนไม่มีแบบว่า โอ้ดีมาก แนะนำเลยใครมา Sardinia นะ เดือนกันยาเลิศเลิศเลิศจริงๆ พ่อนี้ก็จะต้องถ่ายรูปส่งพ่อแม่ตลอดทุกอิริยาบถนะคะ ทำไมไม่นั่งลงไปอะคะอืมนั่งไหม
เพราะว่าฟิลลี่กลัวปูมา
กลัวปูมาเหรอ <laughs> นี่นะคะ ไม่ต้องมีใครมานั่งเดินรับออเดอร์นะคะ สั่งสแกน คิว อาร์ code เดี๋ยวนี้ก็ใช้แบบนี้หมดแล้วเนาะ โอเค เมนูบาร์ดูน not really work well.
It's the same like the house.
Yeah.
Uh, I never tried it before.
เบียร์นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดยูโรห้าสิบ ถ้าเป็นโคโรนานะคะ แปดยูโรห้าสิบ ค็อกเทลนะคะ แก้วละ สิบแปดยูโร ก็ประมาณ เจ็ดร้อย เออ ค็อกเทลแก้ว ค็อกเทลแก้วละ เจ็ดร้อยนะคะ อืม แต่ว่านะ ก็ราคาปกติ อ๋อ กลับได้แล้ว จริงๆมาเที่ยวเนาะ จะมานั่งดูราคาทุกอย่างมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม มาก็ต้องจ่ายอะเนาะ แต่ก็แอบจุกนิดนึงนะคะ กับราคาแพง <laughs> Soft drink โค้กห้ายูโร มีน้ำพีชนะคะหกยูโร โห ถ้าเป็นบ้านเราสั่งมะพร้าวไปละ Ginger Ale ห้ายูโร พวก soft drink ประมาณห้าหกยูโร เบียร์แก้วละเจ็ดยูโรห้าสิบ
That was eight fifty or? Yeah.
seven fifty.
Crazy.
<laughs> You know how much for the cocktail? Eighteen.
What? Okay, that explained five hundred euro for the daybed.
Yeah, yeah. ดูสิ น้ำใสใส ใสมาก แต่ก็เหมือนแบบเกาะเกาะพีพีอ่าวมาหยา หมู่เกาะสุรินทร์บ้านเราเนาะก็ใสกิ้ง ดูสิ คนไม่มีเลยเห็นไหม ดีอ่ะ เหมือนหาดส่วนตัว เออ อืม ขนมอิตาลีนะ อะไรที่แบบเป็นชีสชีสคือแบบ โอ้โห ดีอ่ะ ชีสคือแบบ <gasps> อร่อย ผึ่งแดดอยู่ ตากตัวเองเป็น lobster ค่ะสั่งครีมให้เดี๋ยวก็จะรีวิวเครื่องดื่มนะคะ Aperol Spritz แก้วละ สิบหก ยูโรนะคะ จืดมากน้ำแข็งละลาย <laughs> เพิ่งมา แล้วแบบ สิบหก ยูโร ถ้าเกิดว่ามันได้ของโอเค มันก็จะน่าสั่งเนาะ แต่อันนี้คือแบบว่า อืม สั่งมาให้รู้
How does it taste?
Taste like water. ไปรีบกินน้ำหน่อยค่ะ แก้วก็แก้วพลาสติกนะ ปลิว อ่ะกินน้ำเยอะๆ โอ้โอ สั่งผิด สั่งสปรูโดมา ฟิลลี่ไม่กินอีก โอ้ย อ่ะ กินหน่อยลูกไม่เป็นไร ดีกว่าหิวน้ำ กินเข้าไปไม่เป็นไร นี่ พาฟิลลี่มาบาร์บี้เฮาส์นะคะ นี่เขาก็จะมีสนามเด็กเล่นของเด็ก น่ารักมาก พนักงานเยอะมากนะคะ แต่ช่วงนี้นะไม่ค่อยมีแขก I'm a Barbie girl in a Barbie world.
Guck mal, was da.
<laughs>
Wow.
Barbie house. อุ้ยฟิลลี่ฟิลลี่เข้าไปในกล่องนี้ก่อนเร็ว
Hm?
ฟิลลี่เข้าไปในกล่องนี้มามีถ่ายรูปให้ เร็วเข้าไปในกล่องเป็นตุ๊กตาบาร์บี้เร็ว <laughs> โอเคไปโอเค ว้าว ว้าว ดู Barbie house cool มาก ดูสิ ว้าว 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 ดูตุ๊กตาบาร์บี้สิ เต็มเลย They sell
I guess, yeah.
อ่าอ๋อ ไหนราคา เขาคงขายเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปทานดินเนอร์นะคะ วันแรกเราก็จะเลือกไปทานที่ร้านสเต็กนะคะ เพราะว่ามันเปิดเร็วสุด เพราะว่าฟิลลี่หิวมาก เปิดทุ่มหนึ่งนะคะ เพราะร้านอื่นเนี่ยเปิดทุ่มครึ่งทุกร้านเลย คนอิตาเลียนนี่เขาทานข้าวกันแบบช้าเนาะ เรามีเจ้านายอิตาเลียนมาก่อนไง เราจำได้ว่าเราอะ <laughs> เคย book ร้านอาหาร เวลาเจ้านายเขาไปหาลูกค้าที่ภูเก็ตใช่ไหม เราก็ book ร้านอาหาร book ประมาณบอกเจ้านายหกโมงครึ่งกินเลยไหม เจ้านายบอกจะบ้าเหรอ ใครเขากินข้าวเวลานั้น <laughs> ปกติเขากินสองทุ่มเป็นต้นไปนะคะสองทุ่มสามทุ่มอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบโหดึกเกิน โชคดีคนเยอรมันเขาก็กินกินเร็ว อย่าง daddy กินกินได้ทุกตอนหกโมงทุ่มหนึ่งห้าครึ่งอะไรกินได้หมดค่ะ เออเราก็ดีเราไม่ชอบกินดึกๆเหมือนกัน แล้วก็จำได้ตอนตอนไปอิตาลีใช่ไหมเอ่อ winery ที่เขาที่เราสั่งไวน์จากเขาไปขายที่เมืองไทยอ่ะเขาก็มาดูแลต้อนรับเราไง แล้วเขาก็พาเราไปดินเนอร์ค่ะ คือช่วงหกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มเขาจะ aperitivo time ก็คือไปดื่มค็อกเทลกิน snack จุ๊บจิ๊บอะไรอย่างเงี้ย แล้วกินข้าวจริงๆ ได้ไปกินเอาห้าทุ่มคือแบบ <laughs> เหนื่อยมากแล้วแบบห้าทุ่มกินอะไรไม่ลงแล้วอะตอนนั้นคือแบบว่าหงุดหงิดมากจากเขาที่แบบมาดูแลเราให้เราประทับใจกลายเป็นแบบว่าทริปนั้นคือแบบ โอ๊ย ไม่ไหว ไม่ไหว กินข้าวห้าทุ่มไปถึงร้านเกือบห้าทุ่มนะ อาหารออกจริงๆ เที่ยงคืนค่ะ บ้าบอมาก แต่ว่าก็คงแบบไม่ใช่แบบ normal นะ คนเขาคนปกติใครจะไปกินเที่ยงคืนพี่หันมาดูหน่อยวันนี้ทำผมทรงอะไรคะ
Hello Kitty.
อ๋อไหนไหนดูซิโบ Hello Kitty ก็เลยเป็นทรง Hello Kitty เหรออืมสวยจังเลยค่ะ ไหนหันมาดูชัดๆหน่อยเร็วอาหาไปค่ะ หิวไหมคะ
หิวมาก
หิวมากไหมคะ ฉันก็หิวเหรอคะ ไหน หันมาหน่อยแล้ว ฉันก็หิวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไปทางไหนก็ไม่ค่อยมีคนนะ ด้วยความที่โรงแรมมันกว้าง แล้วก็แบบว่าคนมันซาลงแล้วมั้งช่วงนี้ เออ ไม่มีคนเลยอะทะเลวันนี้ก็มีแค่เราอยู่ในน้ำ เอาขึ้นทำไมคะ
Machst du denn? <laughs>
จะได้จะได้มันไม่ลงมากที่รองเท้า
ไม่เป็นไร เอาไม่ต้องเอาขึ้นลูก เอาลง เพราะว่าเราไม่ได้ไปลุยน้ำที่ไหน ไม่เป็นไร นี่ดูของหมอมีก็ยาวลากพื้นเห็นไหม ฮะ เอาลงค่ะได้
Guck mal zu mir,
แต่ถ้าวิลลี่ไม่ อยากเอาลงก็ได้ลูกตามใจ
Guck mal, guck mal.
อ่ะไป
ทำไมเอาอยู่
อ่ะไม่เอาลงก็ไม่เอาลงไปไป
โอเค
โอ้เอาลงไป อืม เห็นไหมลงมันดูสวยกว่า โอเค
Na mal gucken, schön gucken.
พ่อนี้ถ่ายรูปทุกแอคนะคะ แต่กับเมียเนี่ย ไม่เคยถ่าย ฮะ
Hm?
I said for daughter you take every shot, for wife never
Yeah,
ever.
Mm, that's not true. I take a lot more pictures of you than you of me.
<laughs> นี่ใครไม่ได้เอาชุดราตรีอะไรมาชุดเดรสอะไรนะคะ มาจัดได้นะคะ อืม ชุดสวยๆ I think after dinner we should come to listen the music here.
Yeah,
Uh,
if they play today, but I think they play every.
yeah, I think they have every night.
Uh,
ดูสิ คนไม่มีสักนิดนึงเลยอ่ะ ไปไหนกันหมดอ่ะ หรือว่าตอนนี้คือเขาก็กลับไปแต่งตรงแต่งตัวนะ โอ้ มันมีร้านอาหารเก๋ๆเยอะมากนะ แล้วเราอ่ะซื้อ ซื้อแบบ half board ก็คือ include dinner ใช่ไหม แต่ว่าไอ้ร้านเก๋ๆที่เราอยากไปอย่างร้านมิชลิน ร้านทิกิที่มันเป็นอาหารญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย เออ มันต้องจ่ายปกติไง ไม่ได้ include ไง คือ เอ๊ะ เราจะซื้อ include มาทำไมฮะ <laughs> เพราะว่าเราเราจะไปอยู่แต่วันนี้ที่เราจะไปเนี่ย ร้านร้าน steak house อันนี้นะคะ ก็ include เหมือนกัน แต่ว่าเนื้อวากงวากิวอะไรไม่ include ไง นั่นไง นี่นะคะร้าน grill ที่เราจะมา แล้วก็วันพฤหัสเราจะกินร้านนู้น ร้านสเต็กนะคะ ฮัลโหล <laughs> เออ ยังไม่ เปิดค่ะอีกประมาณ
Ach, das da hier.
สิบห้านาทีอันนี้ what time now?
Das sieht aus, als wären es Beeren. It's fifteen minutes to.
เนี่ยอีกสิบห้านาทีเปิดนะคะ เดี๋ยวกลับมาใหม่ไปเดินเล่นก่อน เออ ตรงเวลา จะเข้าไปนั่งหน่อยก็ไม่ได้ <laughs> We should go shopping.
We should go shopping.
Yeah, it's, uh, I don't hear it. It's all closed. It's no one working anymore.
<laughs> Yeah, we can try we can try go in.
There's no one in there. No, no, it's closed.
<laughs> มาดูของฆ่าเวลานะคะอุ้ยกระเป๋าน่ารัก ใบเท่าไหร่เนี่ย น่ารักมาก ใบนี้ ห้าร้อยห้าสิบ ยูโรนะคะ ก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะคะอ่าฮะ อุ้ยกระโปรงน่ารักจังเลย กระโปรงยีนส์ตัวนี้นะคะ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ยูโร สามสิบ หมื่นกว่าบาทนะคะ ออกดีกว่าร้านนี้ไม่เหมาะกับเรา อุ้ยแว่นเก๋มาก ดูสิแว่นเก๋ไหม แว่นอันละสองร้อยห้าสิบ ยูโร ก็หมื่นหนึ่งค่ะ เออโอ้โห ใส่บีบหัวสมองมาก <laughs> บีบหัวมากเลยอะใส่แล้วไม่สบายเลยอะอ้าว ดูสิ ชุดนี้สวยมากเลยอะดิฉันใส่คงต้องเอาไปให้โอมาตัดออกครึ่งหนึ่งนะคะ ถึงจะขาพอดี <laughs> อุ้ยมีร้านไอศครีมฟิลลี่ เจลาโตไอศครีม
I think it's not ice cream. Oh yeah, it's ice cream, yeah.
later yeah later นะ
Ja, ich will ja noch essen, wenn du das hast.
yeah later โอเค
Zum Nachtisch?
เอาไหมเอาไหมนักทิชกินไหมกลัวอ้วนไหม
อ้วน
<laughs> ฮะกลัวไหมคะ
อ้วนไหม
แล้วจะกินหรือไม่กินให้เลือกกินได้ตามใจฟิลลี่เลย อยากกินหรือไม่กิน
อ้วนหรือไม่อ้วน
อะไรนะ
อ้วนหรือไม่อ้วน
ก็อ้วนนะกินก็ต้องอ้วนน่ะ แต่ฟิลลี่อยากกินหรือเปล่า
How long we have open today? How long? Because we're gonna come after.
จะกินหรือเปล่า
Yeah.
กินหรือเปล่า
ในเบชเล็กๆอันหนึ่ง
กินเล็กๆเหรอ โอเค ได้ค่ะ <laughs> แชมเปญ shop นะคะ Dom Pérignon แต่ว่าเราถ้าแชมเปญต้องเฟอร์รารี่นะคะ ดิฉันเคยขายมาก่อนเป็นแบรนด์ royalty เอ้ยไม่นั่นนาฬิกา
Können wir vielleicht morgen mal für dich einziehen?
ร้านน้ำหอม คือมีร้านเยอะมาก แต่ก็ของแพงหูฉี่เลยนะคะ นี่มีจักรยานให้เช่าด้วย
I will rent one.
นี่เขามี National Park ด้วยอ่ะ อุ๊ย เขาทำด้วยเลโก้เก๋มาก มีสวนนกนะคะ เดี๋ยววันหนึ่งเราจะไปนะคะ National Park shop พวกนี้เขาก็เปิดแบบดึกมากเลยนะ เปิดสองรอบนะคะ สิบโมงถึงเที่ยง แล้วก็หกโมงถึงห้าทุ่ม ใส่ได้หรือเปล่า ฟิลลี่จะใส่ได้เหรอแหมไปให้ daddy ดูสิ For children <laughs> ได้นะคะ สรุป อืมอื้อหือไม่ต้องเอาขึ้น ไป
แต่ผมจะไม่เหยียบกางเกง
เออไม่เป็นไรลูกไปไปมันไม่เหยียบเพราะมันกลัวเหยียบขากางเกงไปได้เวลากินข้าวแล้วไปละหิวละไปเข้าไปแล้วไป มาละ อันนี้หรืออันนู้น อันนู้นหรืออันนี้ อันนี้ไม่ได้มองวิวไปตรงนู้น นั่งตรงนี้จะได้มองวิวไปตรงนู้นไป โอเค
แต่มันไม่มีพิมพ์โม่
ไม่มีอะไรนะ
พิมพ์โม่
ก็เอาไปสิ I wanna come here tomorrow.
Ja.
อุ้ยสระน่านั่งมากเลยอ่ะ It feel like beach club. นั่งอ่าน wine list อยู่ครึ่งชั่วโมงกว่าจะสั่งได้ <laughs> wine list ใหญ่มาก คือแบบว่าไวน์เยอะมาก โอ้ย แต่ ว่า
Da war schon was dran.
มีไวน์ที่เราเคยขายที่เมืองไทยหลายตัวมากนะ
Kannst jetzt behalten, Schatzi.
คะเราอันนี้เราก็เลยสั่ง
Macht man nicht, dass man den anderen Serviette benutzt und dann mit hinlegt.
ไวน์ที่เราเคยขายที่เมืองไทย เพราะอย่างน้อย
Das macht man nicht.
เราเคยกินเรารู้รสชาติ
Ne? Nein.
อาหารมาแล้วค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็น pork ribs อุ้ยแต่แบบซอสเยิ้มๆอย่างนี้ไม่ชอบเลย
Chicken? Chicken.
Chicken here, please. Oh, you order chicken, right?
Okay.
But we share everything. Chicken นะคะ But I think chicken meat that you don't like.
Ja, let's see.
Yeah. แล้วก็มีอันนี้นะคะ lamb นะคะ แกะ แล้วก็ beef เนื้อ spare rib ไก่ โอเค อันนี้ก็คือ include อยู่ในแพ็กเกจที่เราจ่ายมานะคะ
Karotte.
อาหารที่ include มาก็คงจะแบบธรรมดาเนาะไม่ได้ว้าวมาก เดี๋ยวไว้เราไปกินมิชลินสตาร์จะว้าว อืม The color is so light.
Mhm.
Actually okay. Yeah.
Okay.
Okay, thank you. Thank you. ฟิลลี่เอาอะไรอีกคะ เอา pork rib ไหมหรือเอาอะไร เอาไก่ ไก่มันเผ็ดนิดนึง เอาอะไรลูก
ได้
ไก่มันเผ็ดนะ
Okay.
เผ็ดไหมไก่ ไม่เผ็ดเนาะ อืม <laughs> Cheers Daddy.
Cheers. Cheers. Willst du noch mehr Wasser, Finlay? Finlay? Möchtest du noch mehr Wasser? Nein?
อาหารก็ใช้ได้เนาะ แต่อย่างที่บอกไม่ได้แบบว้าวอะไรอย่างเงี้ย แต่อร่อยใช้ได้แหละ
Sorry, can I take this?
Yes yes yes.
Thank you. Thank you very much.
อิ่มแล้วนะ แต่สั่ง crème brûlée มาชิม อยากชิม เอาไหมฟิลลี่ชิมไหม
ไม่
นิดเดียวนิดเดียวชิมได้ลูก เดี๋ยวได้กินไอติม ไม่เอาเหรอ อุ๊ยอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก
อร่อย
ไม่ใช่ดิ
อ่ะนิดเดียว อร่อยไหม อร่อยมาก
มันไม่กินหมดดีกว่า
อะไรนะ
มันไม่กินหมด
เนอะเดี๋ยวอ้วนใช่ไหม กินนิดเดียวกินไม่หมดหรอก อ่ะ ชิมนิดหนึ่ง อร่อยไหม <laughs> ฟิลลี่ไม่ยอมกิน
แล้ว
เพราะว่าอะไร
กินไอติม
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปกินไอศครีม แต่มันอร่อยอ่ะ
กินนิดหน่อยมากอีก
อ่ะชิมนิดหน่อยมากอ่ะ ชิมนิดหน่อยมาก <laughs> ชิมนิดหน่อย <laughs> อร่อย อืม
อีกนิดเลยมาก
อืม อืมอ้วนอ่ะ
นิดหน่อยมาก
นิดหน่อยมากอืม
นิดหน่อยมากอีก
นิดนึง <laughs> ไม่ต้องกินละมั้งไอติมอ่ะ เอ็นเอาไปกินไอติม ถ้าใครยังไม่เคยลองกิน crème brûlée นะคะ จะบอกให้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง รสชาติมันเหมือนสังขยาเลยค่ะ แต่ว่า แต่ว่ามัน มัน มันไม่เซ็ตตัวขนาดนั้น มันบางกว่า มันบางกว่า แล้วเขาก็ใช้ครีม เขาใช้ครีมแทน สังขยาใช้อะไร <laughs> กะทิเหรอ เออ เขาใช้ครีมแทนผสมไข่ไก่อะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ แต่ยังไม่เคยทำนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองทำครีมผสมกับนม แต่สังขยาใช้อะไรกะทิผสมนม เออ ไม่รู้เหมือนกัน กินไม่หมดค่ะ ไม่หมด ดูกินไม่หมด ฟิลลี่กินนิดเดียว กินนิดเดียว <gasps> ตักไม่อยู่เลยเนี่ย กินนิดเดียวเนี่ย <laughs> กินไม่หมด กินไม่หมด <laughs> มันหยุดไม่ได้มันอร่อย
I want you roll away again. Yeah. Shaded by the tears, by the middle of green.
Front deck. <laughs> Um <laughs>
Breaking my heart, baby, you make a mess of me. I can never say no, no, no. Could I be in the middle of it?
กลับแล้วค่ะคืนนี้ไม่ไหวแล้วปาร์ตี้หนักเกินดูสิหมดสภาพกันทุกคน <laughs> Kaputt แล้ว kaputt กันหมด <laughs> Which way?
Hier runter, hier runter, runter.
โอเค
And then right and then we are there.
โอเค
Achtung.
หมดวันแล้ววันนี้ good night นะคะราตรีสวัสดิ์
Selber. Ein bisschen laufen. Komm.
เด็กนะคะ ปาร์ตี้หนักไปนิดนึง <laughs> ไปอาบน้ำ <laughs> อันนี้ take picture.